เด็กหญิง นิยาย
ล่าแค้นฉบับนางมาร บทที่60ซ่งเทียนเหิงเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ให้หลิวหมิงหยวนได้อิงแอบร่างของเขาในมุมที่สบายขึ้นเสร็จแล้วจึงพูดต่อว่า ในความคิดข้าอู่ซั่วหยางจัดการเกาหงซวนไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ชั่ววูบแต่อย่างใดทั้งหมดได้ผ่านการไตร่ตรองถึงผลได้ผลเสียมาแล้วอัครเสนาบดีเกาไม่ชำนาญด้านงานกองทัพที่ผ่านมาล้วนมีเกาหงซวนคอยช่วยเหลืออยู่ข้างกายบัดนี้ไม่มีเกาหงซวนถือเป็นโอกาสดีที่เขาจะเข้าแทรกแซงอำนาจกองทัพในฐานะบุตรเขยได้อย่างเต็มที่ หลิวหมิงหยวนคิดใคร่ครวญสิ่งที่ได้ยินชั่วครู่ให้หลังจึงกัดริมฝีปากอย่างขัดใจ เช่นนั้นสิ่งที่พวกเราลงแรงไปมิใช่สูญเปล่าไม่เพียงทำอะไรอู่ซั่วหยางไม่ได้ยังมอบผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้เขาอีกซ่งเทียนเหิงไม่ทุกข์ร้อนใช้ปลายนิ้วเชยคางหลิวหมิงยวนให้เงยขึ้นมาสบตา หูหยินอารมณ์ไม่ดีแล้วหลิวหมิงยวนใบหน้างองำบ่งบอกว่านางกำลังอารมณ์ไม่ดีจริงๆฉะไหนแผนลงมือก่อนได้เปรียบจึงกลายเป็นเสียเปรียบเล่าปลายนิ้วหยาบกระด้างนวดคึงกีบปากให้ขมเคี้ยวที่ฝังอยู่คายออก อย่าทำร้ายตนเองน้ำเสียงซ่งเทียนเหิงอ่อนโยนเหลือเกินถึงหลิวหมิงยวนมีนิสัยดื้อรั้นก็ยังต้องยอมสยบฟันขาวสะอาดปล่อยกีบปากให้เป็นอิสระ เด็กดีซ่งเทียนเหิงก้มลงจูบหน้าผากภรรยาแผ่วเบา เรื่องที่หูหยินลงแรงไหนเลยที่ข้าจะยอมให้สูญเปล่าแม้เรื่องราวจะออกมาผิดคาดไปบ้างทว่าผลประโยชน์ยังอยู่ที่เราสุนัขกัดกันเองไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการตั้งแต่แรกเริ่มหรืออีกอย่างยิ่งฝ่ายตรงข้ามลงมือเร็วเท่าใดวันเวลาดีงามของพวกเขาก็ยิ่งลดน้อยถอยลงเท่านั้น หลิวหมิงยวนทำหน้าไม่เข้าใจ อย่างไรซ่งเทียนเหิงยิ้มคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องบอกความลับหนึ่งกับหลิวหมิงยวน หูหยินได้ฟังแล้วอย่าตกใจจนอ้าปากค้างแล้วกันเขาพูดกลัวหัวเราะหลิวหมิงยวนแค่นเสียงพร้อมย่นจมูกท่าทางนี้เรียกเสียงหัวเราะชอบใจให้ซ่งเทียนเหิงเข้าไปอีก รีบพูดมาเร็วข้าอยากรู้จะแย่แล้วเห็นซ่งเทียนเหิงเอาแต่หัวเราะหลิวหมิงยวนจึงอดเอ่ยเร่งไม่ได้ ถ้าท่านชักช้า คืนนี้ข้าจะพาเสี่ยวไปมานอนด้วย ส่วนท่านไปนอนที่ห้องหนังสือซ่งเทียนเหิงหยุดหัวเราะทันที ยกมือทั้งสองขึ้น เป็นเชิงว่าข้ายอมพูดแล้ว เขากระแอมกระไอ ใบหน้าหล่อเหลาเคร่งขรึมจริงจัง เรื่องนี้เป็นความลับที่คนรู้ไม่มาก มีข้า ท่านพ่อ บิดาเจ้า แล้วก็หวังมูหลิวหมิงยวนตั้งใจฟัง รู้สึกตื่นเต้นไม่น้อย กับความลับที่ซ่งเทียนเหิงจะบอก ยิ่งมีคนรู้น้อย ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญต่อนาง ความจริง ฝ่าบาททรงทราบเรื่องพระอนุชาต้องการก่อกบฏแล้ว การส่งมอบอำนาจทางการทหารให้อัครเสนาบดีเกาเป็นหนึ่งในแผนการเร่งรัดให้ฝ่ายตรงข้ามลงมือ ก่อนที่เราสองคนจะแต่งงานกัน ฝ่าบาททรงมีราชโองการให้ข้าไปเป็นผู้ช่วยอัครเสนาบดีเกา ข้าจึงถือโอกาสจัดวางคนไว้ คอยรายงานความเคลื่อนไหวฝ่ายศัตรู ทันทีที่อู่ซั่วหยางลงมือ กระดานหมากที่ฝ่าบาททรงจัดวางเอาไว้ นับว่าสมบูรณ์เกินครึ่ง ซ่งเทียนเหิงเว้นจังหวะพูด เพื่อดูอากับกิริยาการตอบสนองต่อความลับนี้ของหลิวหมิงยวน เห็นดวงตาสีน้ำหมึกมีประกายตื่นตะลึงว่าผ่านเพียงชั่วครู่ ก่อนเลือนหายอย่างรวดเร็ว ก็ให้ประหลาดใจ หูหยินไม่มีอะไรจะถามข้าหรือ หลิวหมิงยวนส่ายหน้าพูดว่า ตอนนั้นที่ท่านบอกข้าว่าต้องไปเป็นผู้ช่วยอัครเสนาบดีเกา ข้ารู้ถึงความไม่ถูกต้องบางอย่างแล้ว กองทัพภายใต้การนำของท่านพ่อ มีหรือจะไร้แม่ทัพมากความสามารถที่สามารถดูแลจัดการเรื่องในกองทัพแทนท่านได้ ถึงอัครเสนาบดีเกาต้องการผู้ช่วยตำแหน่งนั้น ก็คงไม่ตกมาถึงมือท่าน ซึ่งอยู่อีกค่ายทัพกระมัง ข้อสงสัยนี้ติดอยู่ในใจข้ามาโดยตลอด ที่ข้าไม่ถามท่าน เพราะเชื่อมั่นว่าถ้าถึงเวลาท่านจะบอกข้าเอง สุดท้ายท่านก็ไม่ทำให้ข้าผิดหวัง ยอมบอกความลับสำคัญนี้ต่อข้าจริงๆ กลางอกซ่งเทียนเหิง มีสายธารอบอุ่นขนาดใหญ่ไหลริน ส่งผลให้เขาพูดไม่ออกชั่วขณะ ดวงตาลึกล้ำมีความลึกซึ้ง โอบกอดร่างเล็กบนตักอย่างรักใคร่หวงแหน เขาจุมพิษหน้าผากนางซ้ำๆ เนิ่นนานถึงค่อยเอ่ยเสียงแผ่วเบา ได้ภรรยาที่เชื่อใจสามีเช่นนี้ ช่างเป็นโชคดีของข้า หลิวหมิงยวนก็ตอบ หลับตาฟังจังหวะการเต้นของหัวใจ อันหนักแน่นมั่นคงของซ่งเทียนเหิง ได้ท่านเป็นสามี คือโชคดีที่สุดของข้าเช่นกัน นางเงียบไปครู่หนึ่ง ฝ่าบาททรงทราบเรื่องอู่ซั่วหยางวางแผนก่อกบฏตั้งแต่เมื่อใดหรือ ซ่งเทียนเหิงวางความหวานล้ำในใจลงชั่วคราว ตอบหลิวหมิงยวนกลับไปว่า ข้าไม่แน่ใจในเรื่องนี้นัก ทั้งโอกาสสอบถามก็ไม่เอื้ออำนวย ทุกครั้งที่เข้าเฝ้าฝ่าบาท เจ้าขันทีเฒ่าแซ่ซุนเป็นต้องเกาะติดฝ่าบาทตลอดเวลา ฝ่าบาทก็คล้ายจะล่วงรู้ว่าข้างกายมีอสรพิษแอบซ่อนอยู่ จึงไม่เคยแสดงพิรุธใดๆออกมาให้เห็น หากให้ข้าคาดเดา โดยอาศัยความเป็นไปได้ เหตุเพลิงไหม้ที่จวนนายอำเภอ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฝ่าบาททรงเคลือบแคลงสงสัย จนนำไปสู่การสืบหาความจริง ขันทีชั่วเกาะติดฝ่าบาทตลอดเวลา เช่นนั้นท่านกับฝ่าบาทติดต่อกันได้อย่างไร ผ่านองครักษ์เงา เจ้าจำได้หรือไม่ ตอนที่ข้าไปส่งมอบชุดแต่งงานให้เจ้า เคยบอกว่าได้รับสารลับฉบับหนึ่ง เวลานั้นข้าแค่สงสัยว่าสารลับอาจเป็นของฝ่าบาท เพราะเนื้อหาข้างในเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้มีการประกาศเป็นราชโองการลงมา หากไม่ใช่ตัวฝ่าบาท เจ้าคิดว่าใครจะมีความสามารถถึงขั้นล่วงรู้พระทัยโอรสสวรรค์ แล้วเอาข่าวมาแจ้งแก่ข้าได้ ความสงสัยของข้าได้รับความกระจ่างเมื่อหัวหน้าองครักษ์เงามาปรากฏตัวต่อหน้าข้า พร้อมถ่ายทอดพระบัญชาลับ ฝ่าบาทมีพระประสงค์ให้ท่านทำสิ่งใดหรือ ร่วมมือกันกำจัดกบฏให้สิ้นซาก ขยายอาณาเขตแคว้นอูให้กว้างใหญ่ไพศาล ซ่งเทียนเหิงก้มหน้ามองคนในอ้อมแขน ต่อไปเจ้าไม่ต้องกัดกุ้มกังวลเรื่องในวังแล้ว คืนที่ผ่านมาฝ่าบาทได้ส่งหัวหน้าองครักษ์เงามาแจ้งข่าวดีว่าพี่สาวเจ้าตั้งครรภ์มังกรแล้ว แต่ไม่ได้ประกาศออกมาเพื่อความปลอดภัยของแม่และลูก ข่าวดีที่ได้ยินทำดวงตาหลิวหมิงยวนเปล่งประกาย นางเหยียดตัวขึ้นนั่งหลังตรง ถามสามีด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นยินดี ท่านพูดจริงหรือ ไม่ได้หลอกให้ข้าดีใจเล่นกระมังซ่งเทียนเหิงใช้สองมือประคองดวงหน้างาม ประสานสายตาจริงจังกับหลิวหมิงยวน คันมังกรนำมาพูดเล่นได้ที่ใด พี่สาวเจ้ามีเรื่องมงคลแล้วจริงๆ หลิวหมิงยวนยิ้มจนดวงตาโค้งเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เรื่องน่ายินดี ช่างเป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆ ยังมีอีกเรื่อง ยังมีอีกหรือซ่งเทียนเหิงพยักหน้า ฝ่าบาททรงทราบแล้วว่าถางเมิ่งหรูเป็นคนของเรา เวลานี้กำลังเล่นละครปีศาจจิ้งจอก ล่อลวงกษัตริย์สนุกสนานกันทีเดียว รอเรื่องทุกอย่างเรียบร้อย นางคงได้รับพระราชทานรางวัลอย่างงาม หลิวหมิงยวนยิ้มแล้วยิ้มอีก เรื่องดี ค่ำคืนนี้มีแต่เรื่องดีจริงๆ หูหยินอารมณ์ดีแล้วใช่หรือไม่ หลิวหมิงยวนไม่ตอบ โน้มตัวสวมกอดสามี พร้อมหลับตาพริ้ม ท่านคือดาวมอบความสุขของข้าซ่งเทียนเหิงหัวเราะเบิกบาน ในตาสีนิลระยิบระยับ เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ หูหยินมีความสุขแล้ว ถึงตาสามีมีความสุขบ้างหรือยัง ความสุขย่อมมีให้ แต่ยังไม่ถึงเวลาซ่งเทียนเหิงหัวเราะไม่ได้ ร้องไห้ไม่ออก จะกินภรรยาแต่ละครั้งใหญ่จึงยากเย็นนัก เขาทอดถอนใจอย่างยอมแพ้ เกรงว่าครึ่งคืนนี้คงไม่ได้ทำอะไร นอกจากตอบคำถามภรรยา ไม่ทราบฮูหยินต้องการให้ผู้น้อย ไขความกระจ่างเรื่องใดอีก หลิวหมิงยวนหลุดขำให้กับประโยคที่แฝงความประชดประชันเล็กน้อยของสามี นางลืมตาขึ้นแล้วประจบเอาใจเขาด้วยการจุมพิตปลายคาง เด็กดี หากตอบคำถามได้ดี พี่สาวย่อมมีรางวัลใหญ่ให้ นางพูดไปพลาง บดสะโพกกับร่างกายท่อนล่างของเขาไปพลาง 3 คำถาม ข้าจะตอบฮูหยินอีกแค่3คำถามเท่านั้น หากฮูหยินยังมีคำถามอีก ก็เตรียมร้องไปพลาง ถามไปพลางบนเตียงได้เลย หลิวหมิงยวนอึ้งงัน หลังเจ้ามองข้าข้ามองเจ้าอยู่นาน ในที่สุดหลิวหมิงยวนก็ยอมเป็นฝ่ายถอย ตกอยู่ในอุ้งมือมาร แทนที่คิดจะหนี มิสู้ล้วงความลับที่อยากรู้ออกมาให้ได้มากที่สุด ข้ายังไม่รู้สาเหตุการตายที่แท้จริงของเกาหงซวนเลย วันนี้พี่อิ่งอีพาข้าไปร้านน้ำชาชื่อดังของเมืองหลวง ฟังนักเล่านิทานเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับการตายของเกาหงซวน พี่อิ่งอีถามข้าว่าการตายของเกาหงซวนมีบางอย่างไม่ถูกต้องหรือไม่ แม้ในใจข้ารู้ว่ามี แต่ไม่ได้พูดออกไปซ่งเทียนเหิงปัดปอยผมของหลิวหมิงยวนไปเกี่ยวไว้ที่หลังใบหู นางยังถามอะไรเจ้าอีก หลิวหมิงยวนส่ายหน้า ข้าไม่อยากให้พี่อิงอีรู้สายสนกลในของเรื่องราวจนตกอยู่ในอันตราย จึงพยายามหลบหลีกไม่พูดถึงอู่ซั่วหยางกระทั่งสหายอย่างข้าได้ นับประสาอะไรกับพี่อิงอีที่บังเอิญรู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้ นางไม่ได้มีสามีคอยปกป้องคุ้มครองเหมือนข้า เรื่องบางเรื่องอย่าให้รู้ยังคงดีกว่า ปลายจมูกโด่งปัดปลายจมูกเชิดรั้นไปมา ในตาดำขับ สะท้อนภาพภรรยาอยู่ข้างในชัดเจน ดีแล้วที่เจ้ากับนางออกห่างความวุ่นวาย สาเหตุการตายของเกาหงซวนที่ทางการสรุปออกมานั้นคือเรื่องจริง เพียงแต่พวกเขาบอกไม่หมด เห็นดวงตากระจ่างใส ดุจน้ำพุกลางหุบเขา มีความอยากรู้อยากเห็น ซ่งเทียนเหิงจึงพูดต่อ เขาถูกวางยากำหนัดชนิดรุนแรง ทำให้เสพสมจนสิ้นใจ ต่ำช้าไร้อย่างอายเกินไปแล้ว เกาหงส่วนทำอะไรให้อู่ซั่วหยางไม่พอใจกันแน่ แววตาซ่งเทียนเหิงลึกล้ำยากอย่างถึงกล่าวไม่ช้าไม่เร็ว ตามที่สายรายงาน หลังเกาหงส่วนพบภรรยาลับ ได้พานางไปขอคำอธิบายกับอู่ซั่วหยาง อู่ซั่วหยางอธิบายด้วยการฆ่าภรรยาลับผู้นั้นต่อหน้าเกาหงส่วน เดิมหากความต้องการของเกาหงส่วนหยุดที่ภรรยาลับ อู่ซั่วหยางอาจทนก้ำกลืนเพลิงโทสะปล่อยเขาไปสักหน น่าเสียดายเขากลับไปแตะเกล็ดย้อนมังกรเข้าทำให้ตนเองต้องสิ้นลมในสภาพน่าอับอายเฉกที่เห็น เกล็ดย้อนมังกรที่ว่าคืออะไรหรือ แม้ตื่นตระหนกกับการที่อู่ซั่วหยางลงมือสังหารภรรยาลับด้วยตนเอง กระนั้นเพียงไม่นานหลิวหมิงหยวนก็กลับมาสงบ นางเอียงหน้าถามอย่างสงสัย คิดอย่างไรก็คิดไม่ออกว่านอกจากอำนาจความยิ่งใหญ่แล้ว อู่ซั่วหยางยังมีอะไรที่ห้ามแตะต้องอีก เจ้าอย่างไร ซ่งเทียนเหิงลูบดวงหน้าภรรยาอย่างหวงแหน เจ้าคือเกล็ดย้อนมังกรของอู่ซั่วหยาง เกาหงซวนเรียกร้องให้วันข้างหน้า อู่ซั่วหยางต้องลงมือฆ่าเจ้า ไม่ต่างจากลงมือฆ่าภรรยาลับ ภรรยาลับแค่มีใบหน้าเหมือนเจ้า อู่ซั่วหยางย่อมตัดใจละทิ้งได้ แต่เจ้าไม่เหมือนกัน เจ้าคือตัวจริง คือคนที่อยู่ในใจของเขา หลิวหมิงหยวนอึ้งงัน เนิ่นนานผ่านไปถึงค่อยได้สติ หวนนึกถึงเรื่องราวในชาติก่อน นางพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้ใจอู่ซั่วหยาง สุดท้ายสิ่งที่เขามอบให้นางคือความตาย ชาตินี้มีโอกาสได้กลับมาแก้ไข นางจึงตั้งมั่นไม่ขอยุ่งเกี่ยว นอกจากทวงหนี้แค้น เหตุใดสวรรค์ถึงชอบกลั่นแกล้งคน นางเปลี่ยน เขาก็ต้องเปลี่ยนด้วยหรือ ไม่เพียงให้ความสนใจนาง ยังเห็นนางเป็นสิ่งล้ำค่าที่ต้องการปกป้อง ช่างเป็นเรื่องน่าตลกขบขันสิ้นดี นางช้อนตามองซ่งเทียนเหิง พบว่าเขามองนางอยู่เช่นกัน สายตาของเขาเต็มไปด้วยการค้นหา ขณะเดียวกันก็มีความหวั่นไหวแฝงอยู่ลึกๆ ในใจเขาคงกลัวว่านางใจอ่อนให้พระสวามี อย่างไรเสียก็คนเคยรัก หากชาติก่อนอู่ซั่วหยางมีหัวใจสักนิด เรื่องราวอาจไม่ออกมาในลักษณะนี้ ความปรารถนาในตัวนางของเขากล่าวถึงที่สุดก็เป็นเพียงลมพัดผ่าน มิอาจเอื้อมคว้าและมิอาจครอบครอง คิดมาถึงตรงนี้ หลิวหมิงหยวนไม่อยากรับรู้อะไรอีก สายตา หัวใจ รวมถึงชีวิต นางมอบให้บุรุษที่ชื่อซ่งเทียนเหิงไปหมดแล้ว หลิวหมิงหยวนสลัดเรื่องราวทุกอย่างออกจากหัว กระทั่งสตรีในดวงใจของเกาหงซวนที่ดึงดูดความสนใจของนางตั้งแต่แรกเริ่ม ก็ไม่อยากรู้แล้วว่าเป็นใคร นางประคองใบหน้าหล่อเหลา ประทับกีบปากอิ่มกับริมฝีปากหยัก ปลายลิ้นซุกซนหยอกเย้าตามเรียวปาก ก่อนแทรกเข้าไปพัวพันลิ้นใหญ่สำหรับนางการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอ ชาตินี้ทั้งตัวและหัวใจนางเป็นของเขาผู้เดียว คราแรกซ่งเทียนเหิงตกใจกับการกระทำของหลิวหมิงยวน เพราะตั้งแต่แต่งงานกันมา ถึงเขากับนางจะสานสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากันทุกครั้งที่มีโอกาส แต่ไม่มีครั้งใดที่นางเป็นฝ่ายเริ่มรุกก่อน นี่นับเป็นครั้งแรก ความรู้สึกลิงโลดเข้ามาแทนที่ความตกตะลึง ลืมสิ้นว่าก่อนหน้านั้น เขากำลังมองหาร่องรอยความหวั่นไหวให้อดีตคนรักของนาง เขาจูบตอบนางอย่างเร่าร้อนดูดดื่ม สองมือทำหน้าที่ปลดเปลื้องอาภรณ์อย่างชำนิชำนาญ ไม่กี่อึดใจ ภรรยาตัวน้อยของเขาก็ไม่เหลืออาภรณ์ปกปิดร่างกายแม้แต่ชิ้นเดียว หลิวหมิงยวนถอนจุมพิษ ส่งสายตาเย้ายวนและยั่วเย้าให้สามี มือเนียนนุ่มราวไร้กระดูก ลูบไล้ไปตามมัดกล้าม บริเวณท่อนแขน ไต่ขึ้นมาที่ช่วงไหล่ เลื้อยลงแผ่นหลังกว้าง ริมฝีปากฉ่ำวาวดุจผลอิงเถา ยื่นเข้าไปใกล้หูสามี กระซิบแผ่วเบาว่า ถึงเวลาป้อนของหวานรอบดึกให้สามีแล้ว ชั่วครู่ต่อมาซ่งเทียนเหิงถึงกับตัวแข็งเกร็ง ส่งเสียงครางต่ำในลำคอ เมื่อหลิวหมิงยวนใช้ปลายลิ้นกับริมฝีปากปรนเปรอยอดอก ซึ่งกำลังตั้งชัน ไม่พบกันเพียงไม่กี่วัน ไม่รู้ภรรยาของเขาไปเรียนชั้นเชิงล่อลวงบุรุษมาจากที่ใด ความเสียวซ่านส่งผลให้เขาจับพนักเท้าแขนแน่น แหงนหน้าหลับตาลง ส่งเสียงคำรามขณะดื่มด่ำกับความสุขที่ภรรยามอบให้ กางเกงที่ผูกไว้เพียงหลวมๆหลุดร่วงลงไปกองที่ข้อเท้า ตั้งแต่ยามใดมิอาจรู้ หลิวหมิงยวนขยับตัวลงจากตัก แทรกตัวเข้าตรงกลาง ระหว่างหว่างขาทั้งสองข้างของสามี นางคุกเข่าเหยียดยิ้มร้ายกาจก่อนทักทายเทียนเหิงน้อย ด้วยริมฝีปากอ่อนนุ่ม อารมณ์พลุ่งพล่านของบุรุษทะยานถึงขีดสุด ซ่งเทียนเหิงลืมตาพลึบ เพลิงปรารถนาร้อนแรงแทบทะลักออกมาแผดเผาคน เขาจับหลิวหมิงหยวนขึ้นมา พลิกตัวนางให้หันหน้าเข้าหาโต๊ะ จับยึดสะโพกกลมกลึง จัดนางให้อยู่ในท่าโก่งโค้ง ฮูหยิน เจ้าต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองในครั้งนี้ ซ่งเทียนเหิงกระซิบเสียงแหบพร่า หน้าอกขยับขึ้นขยับลง ตามจังหวะการหายใจถี่กระชั้น หลิวหมิงยวนหาได้หวั่นเกรง การคาดโทษของสามี นางหันหน้าไปมองเขา ส่งสายตาฉ่ำหวานปานน้ำผึ้งให้ เอ่ยเสียงกระเซา ท่านพี่จะให้ข้ารับผิดชอบเช่นไรหรือ ทั้งคืน ซ่งเทียนเหิงตอบอย่างเฉียบขาด ไม่เปิดโอกาสให้หลิวหมิงยวนปฏิเสธหรือต่อรอง ตัวตนแข็งแกร่งถูกดันเข้าสู่ช่องทางอ่อนนุ่มจากด้านหลัง ครั้นมาถึงสุดทางจึงแช่ค้าง จุมพิษลาดไหลขาวเนียน คายอารมณ์ดิบเถื่อนที่อยากเคลื่อนไหวในกายภรรยาด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มีหลิวหมิงยวนจับขอบโต๊ะแน่น เม้มริมฝีปากกั้นเสียงรันจวน แม้สนิทแนบแน่นฉันสามีภรรยากันนับครั้งไม่ถ้วน แต่นางก็ยังรู้สึกอึดอัดคับแน่นไม่คุ้นเคย เรื่องนี้ซ่งเทียนเหิงทราบดี แต่ละครั้งจึงไม่ได้ขยับเคลื่อนไหวในทันที ฝ่ามืออบอุ่นลูบหน้าท้องแบนราบ ระหว่างรอคนในอ้อมแขนปรับตัว สามีขยันถึงเพียงนี้ ไฉนข้างในยังไม่มีเจ้าตัวเล็กมาอาศัยเสียที หลิวหมิงยวนทาบมือตนเองลงบนหลังมือซ่งเทียนเหิง นับว่าเจ้าตัวเล็กเป็นเด็กรู้ความ นี่เลือดต้องล้างด้วยเลือด หากเขามาในเวลานี้ข้าจะกล้าทำให้มือตนเองแปดเปื้อนได้อย่างไร ข้าอยากเป็นมารดาที่ดีในสายตาลูก ไม่ใช่มารดาใจร้ายที่ลงมือฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยมเลือดเย็น ต่อให้ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นคนชั่วช้าที่สมควรตายก็ตาม ฮูหยินว่าอย่างไร สามีย่อมว่าตามนั้น ซ่งเทียนเหิงประคองใบหน้าหลิวหมิงยวนให้หันมารับจูบ บั้นท้ายค่อยๆขยับเข้าออกเนิบช้า แผ่วเบาจนรัวเร็วในที่สุด ด้านนอกจื่อหรานกับสาวใช้อีกคนหนึ่งกำลังนั่งแทะเมล็ดแตงอยู่ใต้ชายคา ทั้งสองสนทนากันไปพลาง ชมจันทร์ไปพลาง ฉับพลันได้ยินเสียงขาโต๊ะครูดพื้น ดังลอดออกมาจากในห้อง สองสตรีที่ยังมีเมล็ดแตงคาปาก หันมามองหน้ากัน ยิ้มแห้งๆ จากนั้นหันไปแทะเมล็ดแตงต่อ ราวไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระทั่งเสียงครวญครางที่คล้ายมีคล้ายไม่มี ก็ทำเป็นไม่ได้ยิน ซื่อจือ หวังมู่เดินเข้ามายื่นสารลับให้ผู้เป็นนาย จากนั้นถอยไปยืนด้านข้าง รออีกฝ่ายอ่านเนื้อหาภายใน คุณชายเหอว่าอย่างไรบ้างขอรับ ซ่งเทียนเหิงส่งสารลับให้หวังมู่เอาไปทำลาย ตรวจสอบแน่ชัดแล้ว กำลังจะเดินทางกลับ คราแรกผู้น้อยยังเป็นกังวล ไม่น่าเชื่อว่าคุณชายเหอจะยอมช่วยซื่อจือ ในเมื่อข้ากล้าวางเดิมพัน 9 ใน 10 ส่วน ย่อมมีความมั่นใจ มีทางออกแล้วไม่เลือก ใหญ่มิใช่คนโง่เขลา ซ่งเทียนเหิงเงียบไปชั่วครู่ ครั้นคิดอะไรขึ้นมาได้จึงเอ่ยปาก จัดคนฝีมือดีไปรับเขาระหว่างทาง ข้าเกรงว่าฝ่ายนั้นจะลงมือกับเขา หวังมู่กรอกตาครุ่นคิดแล้วว่า ซื่อจือคิดมากเกินไปหรือไม่ เรื่องที่คุณชายเหอไปทำ มีเพียงเราสองคนที่รู้ ต่อให้เป็นคนเก่งกาจเหนือคน หากประมาทศัตรู หนทางแห่งความพ่ายแพ้ก็อยู่ไม่ไกล ซ่งเทียนเหิงหยิบรายงานทางการทหารบนโต๊ะมาเปิดอ่านตั้งแต่ต้นจนจบไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามองหวังมู่ เป็นผู้น้อยที่ความคิดตื้นเขินลืมไปว่าผู้มีอำนาจสูงสุดของฝ่ายนั้นคือชินอ๋องได้ยินหวังมู่เอ่ยถึงอู่ซั่วหยางสมาธิในการอ่านรายงานตรงหน้าจึงหยุดลงกระทันหันสายตาคมกริบหยุดอยู่ที่ตัวอักษรหนึ่งเนิดนานชินอ๋องยังไม่เคลื่อนไหวอะไรอีกหรือหวังมู่รินชาให้ผู้เป็นนายตอบว่า เรียนซื่อจือตั้งแต่ชินอ๋องพลาดพลั้งให้เราหลายครั้งหลายหนกอบกับสืบพบว่าซื่อจือเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการแจ้งข่าวภรรยาลับให้คุณชายเกาทราบระยะนี้ไม่เพียงไม่เคลื่อนไหวยังเข้มงวดกวดขันลูกน้องให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วย ถึงอัครเสนาบดีเกาจะลบชื่อเกาหงซวนออกจากวงตระกูลแล้วทำตัวเป็นบิดาใจดำไม่เหลียวแลกระทั่งศพลูกทว่ากระดูกหักเส้นเอ็นยังคงเชื่อมต่อเบื้องหน้ากินน้ำแกงปิดประตูเบื้องหลังกลับล้มป่วยจนนอนติดเตียงโอกาสดีงามยิ่งสำหรับเข้าแทรกแซงอำนาจในกองทัพไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างชินอ๋องจะยอมละทิ้งซ่งเทียนเหิงยกชาขึ้นจิบขณะคิดคำนวณกระดานหมากของอู่ซั่วหยาง
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ